รังผลิตเงินพันล้านสามีแยมธมลพรรณ์ รวยเฉียดฟ้าต้องกินข้าวแดง หากย้อนกลับไปไม่นานนี้ แยมธมลพรรณ์อดีตนางเอกดังจากละครพื้นบ้าน ถูกจับพร้อมสามี เปิดเว็บพนัน ยึดทรัพย์สินรวมมูลค่ากว่า เจ็ดร้อย ล้านบาท โดยแยมธมลพรรณ์เริ่มเข้าสู่วงการมาตั้งแต่อายุเพียง สิบห้า ปีเท่านั้น โดยเริ่มเป็นที่รู้จักจากการแสดงละครพื้นบ้านแนวจักรๆวงศ์ๆทางช่องหลากสี ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีผลงานสร้างชื่อหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นสิงหไกรภพ สี่ยอดกุมาร เทพสามฤดู โกมินทร์ เกาะกายสิทธิ์ สังทอง เทพสังวาล ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงเป็นต้น ซึ่งจากความโด่งดังนี่เอง ทำให้แยมมีโอกาสขยับมาเล่นละครที่หลากหลายมากขึ้น และยังทำงานในวงการด้านอื่นๆ ทั้งงานพิธีกร ถ่ายแบบ ผลงานเพลงเป็นต้น สำหรับแยมธมลพรรณ์ได้เข้าพิธีแต่งงานกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจ อ้ำภูมิพัฒน์ประเสริฐวิทย์ เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังจากนั้นเจ้าตัวก็หันหลังให้กับวงการบันเทิง และรับหน้าที่ภรรยาและคุณแม่อย่างเต็มตัว ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ก็มีทายาทด้วยกัน สาม คน แต่ล่าสุดตำรวจเปิดปฏิบัติการบุคคลหมื่นล้าน เครือข่ายไฮโซอ้ำ แยมธมลพรรณ์ สี่จุดสี่ จังหวัด จุดตรวจค้นที่ หนึ่ง ห้องพักในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งในพื้นที่ ตำบลฟ้าห่าม อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ผลการตรวจค้นพบ นายทิติวัฒน์หรือแซค ซึ่งเจ้าตัวให้การรับว่า เป็นโปรแกรมเมอร์ทำหน้าที่ดูแลระบบหน้าเว็บไซต์ จุดตรวจค้นที่ สอง บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลชมพู อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ผลการตรวจค้นพบนายวรวุฒิสงวนนามสกุล อายุ สามสิบสี่ ปี แสดงตัวเป็นผู้ดูแลสถานที่ ผลการตรวจค้นพบอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ และบัญชีผู้ใช้งานที่ใช้ในการปรับปรุงดูแลเนื้อหา จุดตรวจค้นที่ สาม บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ หก ตำบลลาดสวาย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ผลการตรวจค้นพบนายปิตุพงศ์ สงวนนามสกุลอายุ สี่สิบสอง ปี เป็นผู้ดูแลสถานที่ ให้การว่าตนเองทำหน้าที่ดูแลระบบฐานข้อมูลของเว็บไซต์ มีนายภูมิพัฒน์เป็นผู้ว่าจ้าง และได้ให้การอื่นๆที่เป็นประโยชน์ต่อเจ้าหน้าที่ จึงได้สอบปากคำไว้เป็นพยาน จุดสุดท้าย บ้านหลังหนึ่งในซอยรามอินทรา ห้าสิบแปด แขวงรามอินทรา เขตคันนายาว กทม ซึ่งเกี่ยวข้องกับเครือข่าย ผลการตรวจค้นพบนางสาวเจนจิราสงวนนามสกุล อายุ ยี่สิบเก้า ปี แสดงตัวเป็นผู้ดูแลสถานที่ ส่วนพี่สาวสามีแยมธมลพรรณ์รับตกใจข่าว แจงไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ตอนนี้กำลังเป็นห่วงสภาพจิตใจคุณแม่และหลานๆมาก เลยอยากขอชี้แจงเท่าที่ตัวเองจะชี้แจงได้นะคะ บ้านเราเป็นบ้านที่มีฐานะพอสมควร คุณพ่อทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง เราไม่ได้ลำบากเรื่องการตัง น้องชายทำธุรกิจโทรศัพท์มือถือ มีรายได้มาตั้งแต่อายุน้อยๆ ข้อมูลที่หมอทราบ น้องนำตังไปลงกับเหรียญคริปโต ในช่วงรุ่งเรือง จนมีรายได้มาก บ้านเราเป็นพี่น้องที่สนิทกัน แต่พอเราโตกันเป็นผู้ใหญ่ ต่างคนต่างมีครอบครัวของตัวเอง เราไม่ได้ทราบเรื่องรายละเอียดของงานที่แต่ละคนทำนัก